คนชัยภูมิครับ นี่ครับ งัดลงไปจิ้มลงไป นี่ ครับมาดูข้าวเที่ยงผมนะครับผมหลังจากทำงาน ช่วงเช้าเสร็จเที่ยงนี่ก็ซื้อข้าวมากินเองบนห้องนะครับ ข้าวเหนียวหมูทอด20 บาทครับ นี่น้ำพริกตาแดงสำเร็จรูป พร้อมไข่ลวก บรรยากาศที่กินข้าวไปด้วยนะครับดูทีวีไปด้วยนะครับ ข้างบนชั้น3นั่นก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ มองไปก็จะเห็นภูเขา มองจากห้องชั้น3นะครับก็จะเห็น วิวภูเขาโดยรอบนะครับ นี่ครับ ก็อีกมุมหนึ่งนะครับที่มองจากห้องนะครับก็จะเห็น สนามกีฬาแล้วก็ภูเขาฝั่ง นี่ครับ ไข่ลวก แกะเสร็จแล้วนะครับใส่ซอสเข้าไป นี่ก็น้ำพริกตาแดงแมงดาผมนะครับ นี่ก็ข้าวเหนียว ผมก็จะได้จิ้มกับ น้ำพริกตาแดงนี่แหละครับ คนชัยภูมิครับ นี่ครับ มากินกันครับผม กินด้วยกันบนห้องนี้นะครับ
ตอนนี้ค่ะเป็นเวลาประมาณตี 4:30นะคะทรายกับพวกเราอยู่ตรงบริเวณหาด300ยอดค่ะ
เนื้อหมูนี่ทอด ติดมันหน่อย
ค่ะเรือที่จะมารับโนกับน้องทรายไปตกปลา
นี่ครับ
เรือของน้าโต้งค่ะที่ต้องออกเช้าแบบนี้นะคะเพราะน้าโต้งบอกว่ากว่าที่จะออกไปถึงหมายหรือว่าจุดที่เราจะตกปลานี่ก็
มื้อหนึ่งกิน ไม่ถึง30 บาทครับ แต่ก็ยังไม่รวย นี่ครับ ปึ๊ดเข้าไป
สักกี่โลได้คะถ้าชั่วโมงนี้พวกเราจะฝั่ง 5 ไมล์ทะเลแสดงว่าตอนนี้คือได้อย่างเดียวยังไม่ตกยังทำอะไรไม่ได้
เนื้อหมูติดมัน สำหรับคนที่ไม่กลัวความอ้วนนะครับ สำหรับคนไม่กลัวความอ้วน
ออกจากฝั่งกันมาตอนมืดๆนะคะใช้เวลากันมาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะเพราะว่าคลื่นนี่ค่อนข้างจะแรงมาก
เจาะเข้าไป
โน้องชายก็นอนกันมาทีคือสว่าง
นี่ครับวิธีการปั้นข้าวเหนียวของคนอีสาน เขาจะกำอย่างนี้เลยนะครับเขาจะไม่ใช้ส้อม ไม่ใช้ช้อน งัดลงไปแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในห้อง มีพวงมาลัยที่ไว้บังคับเรือนะคะก็มี
งัดลงไปจิ้มลงไป
เขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่
จุดนี้ที่
นี่
มากันถือว่าเยอะไหม
อัดเข้าไป
แต่ว่าเดี๋ยว
หมูสามชั้นอัดเข้าไป
นะคะแล้วก็เดี๋ยวตกปลากัน
กินแค่อยู่นะครับผมว่า ไม่ต้องไปกินในร้านอาหาร
เป็นจุดที่มีฝูงปลาอยู่พอ
ไม่ต้องเดินทางอยู่ต่างจังหวัดนี้ไม่ต้องเดินทางไปกินข้าวครับ ครับมันจะเป็นไข่ลวก ปุ๊บ
อันนี้คือปล่อยสุดไหมคะหรือต้อง
โอ้โห
ปล่อยเฉยๆเลย
นี่ครับ หลังจากเราเจาะไข่นะครับนี่ยืดเป็นไข่ลวก
ปล่อยลงไป
ได้โปรตีนนะครับ
สุดเลยไหม
ไข่ลวกผม
มันไม่ลงค่ะเดี๋ยวนะคะ
นี่
กี่เมตรเนี่ยนะโต้
เหยาะซอสหน่อย
ถ้าสุกนี่เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกคะโต้
ๆอยากเพิ่มรสชาติ
แล้วเราต้องสาวกลับขึ้นมา
ใส่น้ำพริกเข้าไป
การออกมาตกปลาในครั้งนี้
ใส่น้ำพริกเข้าไปครับ
จะออกเรือกันมาตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะคะสภาพคลื่นลมวันนี้นั้นก็ดูจะไม่ค่อยเป็นใจค่ะทำให้แต่ละคนนั้นอาการก็เริ่มที่จะไม่ค่อยดี
บางทีผมก็ชอบใช้ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ คนอีสานใส่เข้าไปเลยครับนี่ถือว่าเป็นอาหารสุดยอด นี่ครับ ช้อนตักเข้าไป
เราจะลองดู
กับไข่
แล้วก็ติดแล้วด้วย
ไข่กับข้าวเหนียวเข้ากันครับอีสาน ข้าวเหนียว10 บาท ไข่ลูกละ2 บาทถ้ามาต้มเองนะครับ ผมก็จะกินบนโต๊ะทำงานนี่แหละครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ซื้อมาเตรียมไว้ครับ ชอบอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะรถไม่ติด เดินทางไปไหนสะดวก ของกินก็ หากินตามมีตามเกิดครับ น้ำพริกผม อัดหมูตาม แล้วก็ ไข่ อัดเข้าไปครับไข่ นี่ครับ ไม่ทราบว่าได้อะไรมื้อเที่ยงกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ บ้านเราประเทศไทยฝนตกครับพายุเข้า
ปลาเล็กเกินค่ะแล้วก็ไม่ใช่เป้าหมาย
อากาศ
ปล่อยค่ะลูกไปค่ะ
ดีครับ แล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมนี่ก็ หลายแห่งตักบาตรเทโว ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
ตายแล้ว คือใจจริงอะตัวเดียว
แล้วก็ช่วง หน้าหนาวนี่
เดี๋ยวจะกินซะเลยเดี๋ยว
เป็นช่วงท่องเที่ยวบางคนก็ ช่วงตุลาพฤศจิกาก็บางคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เดินทางกลับเมืองไทย
เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆนี่ค่ะ
มาเยี่ยมบ้าน
หน้าตาของปลาหางเหลืองนะคะหรือว่าปลาสีกุลก็คือนี่เขาจะมีเกล็ดตรงนี้ค่ะหน้าตาโดยรวมตอนแรกจะคล้ายๆปลาทูเนาะแต่สิ่งที่ชัดก็คือข้างๆเขาตรงนี้จะมีเหมือนแบบเป็นเกล็ดแข็งๆอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง กินไปคุยกันไปครับผม ยังไงก็
และหางเขาก็จะดู
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เป็นปลาฝูงค่ะเพราะฉะนั้นเวลาได้ก็จะได้เยอะ
เพิ่ง จะทำคลิปได้ YouTube ได้ไม่เกิน เดือนนิดๆนะครับ
มีคนแอบว่าไว้
เป็นสิ่งที่ชอบครับ
บอกว่าอย่าให้
ชอบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็ยังไง
สู้ๆค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
เขาเมื่อก่อนเราอ้วกเลยแหละ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้นอนนะหนูว่าแย่เลยแหละ